อย่างเคยมีพระเกจิองค์หนึ่งชื่อหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามจังหวัดนครปฐมเนี่ย แกสามารถเสกแผ่นทองคำเปลวเข้าไปในหัวได้ ทองคำเปลวก็เคยไหมเคย รู้จักใช่ไหมแผ่นทองคำเปลว มันก็จะเป็นแผ่นหนีบไว้ข้างในใช่ไหมแล้วก็มีทองคำเปลวอยู่นี้ เอามาเรียงกันสักเก้าแผ่นหลวงพ่อไม่ได้จับเลยนะก่อนก่อนที่ท่านจะเป่าอ่ะท่านจะให้เราเนี่ยเป็นคนเปิดดูก่อน เคยเคยออกรายการช่องเจ็ดรายการอะไรไม่รู้ท้าพิสูจน์หรืออะไรสมัยก่อนนู้นเลยนะสมัยกูเด็กๆเลย แล้วก็เราก็จับไว้ที่หน้าผากหลวงพ่อก็นั่งอยู่หลวงพ่อไม่ได้แตะทองนะเป่าไปที่หัวปุ๊บ เปิดมาทีแผ่นทองหายเขาก็เอาคนนี้ไปเอ็กซเรย์เข้าเครื่องเอ็กซเรย์ปรากฏว่ามันจะมีลักษณะเป็นฐานรูปทรงสี่เหลี่ยมลักษณะเหมือนแผ่นทองก็นั่นหมายความว่า แผ่นทองเข้าไปอยู่ที่หัวกะโหลก นี่เป็นต้นที่ตัวพี่เองฝังฝังเข็มทองคำทั้งหมดเก้าเล่ม
อ๋อเกาเล็มที่เขาบอกว่าเหมือนเป็นเข็มเตือนภัยไหมเวลาเราจะมีเหตุมันจะสั่นใช่ไหมอ๋อ
ใช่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 อย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่ได้ไม่ได้รักษาง่ายนะ เนี่ยที่ที่กูพูดมาทั้งไลฟ์ที่พูดมาเนี่ยมีทั้งเหี้ยทั้งสัตว์เนี่ยไปหมดแล้ว เข้าใจไหม ต้องปฏิบัติธรรมมากหมายถึงว่าใจจะต้องสว่างสะอาดสงบ ไม่คิดในเรื่องความโลภความโกรธความหลง ตอนที่พี่เป็นพระเนี่ยพี่สามารถเรียกได้พอเรียกเนี่ยภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธปุ๊บมันจะนูนขึ้นอย่างนี้ แต่ตอนนี้เรียกให้ตายห่าไม่มาหรอกเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าจิตมันหยาบกระด้างฉะนั้นพี่เลยเชื่อว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันช่วยทำให้จิตเนี่ย มีความละเอียดละเมียดมากขึ้น รวมไปถึงการสวดมนต์ด้วยนะการสวดมนต์เป็นการอโรมาเทอราปีอย่างหนึ่ง เวลาเราพูดเนี่ยมันมีลองจับที่คอสิลองจับที่คอเสียงมันมีการสั่นใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ครับ
แล้วที่เวลาเราเวลาเราสวดมนต์นะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสเสียงเนี่ยมันจะสั่นแล้วมันจะเป็นคลื่นเสียง ลักษณะการสั่นมันจะมีความสม่ำเสมอกันทำให้เกิดการเรียงตัวกันของโมเลกุลในร่างกายดีขึ้น ฝรั่งเคยมาพิสูจน์ในเรื่องของน้ำมนต์ ในโบสถ์ว่าทำไมคนไทย กินน้ำมนต์แล้วถึงหายจากโรคได้ คุณรู้ป่ะ เมื่อเขาเอาโมเลกุลของน้ำมนต์มาเทียบกับน้ำธรรมดาทั่วไปโมเลกุลของน้ำมนต์มีความเรียงตัวกันสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเพราะอะไรไหม
เพราะ
เพราะเกิดจากเสียงที่มันสั่นเนี่ย มันคืออโรมาเทอราปี เคยหุงข้าวบ้างไหมหรือเคยเล่นทรายบ้างไหมแล้วมึงไปจับทรายมาแล้วมึงทำสั่นอย่างเงี้ยหรือมึงแค่วางไว้แล้วเกิดเปิดเพลงที่มันมีเสียงมีความสั่นเนี่ยมันจะเริ่มเรียงตัวกันนั่นคือพลังงาน
เคยเคยเคย อ่า อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจไหม จริงๆแล้วมันคือหลักวิทยาศาสตร์
มันเหมือนอารมณ์แบบสมมุติถ้าเราวางข้าว
เออ
เราวางข้าวไว้ในจานเป็นข้าวข้าวสารเงี้ย
เออ
ถ้ามีรถวิ่งผ่านแล้วถนนสั่นบ้านสั่นมันก็จะสั่นเรียงเรียงตัว
ใช่มันจะเริ่มสั่งเรียงเรียงตัวกันลงมานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องนั่นคือหลักของการสวดมนต์จะเป็นอโรมาเทอราปี
อ่าอ่า
ช่วยทำให้โมเลกุลในร่างกายมีความเรียงเรื่องเลือดเรื่องอะไรมันก็จะดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อก็คือมันมีหลักแล้วก็เหตุผล
ทีนี้พอเราศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้ เออด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ทีนี้พอพอเราสวดมนต์ปุ๊บเนี่ยแล้วเรานั่งสมาธิด้วยปุ๊บสมาธิการกำหนดลมหายใจเนี่ยก็จะช่วยการลำเลียงในเรื่องของ ลมเข้าไป ทุกวันเนี่ยคนเราเนี่ยส่วนมากที่อยู่กันทุกวันเนี่ยเราหายใจกันสั้นๆทำให้เรามีการปวดหัวง่ายง่วงนอนง่ายแต่ถ้าเกิดเราหายใจเข้าออกยาวๆปุ๊บอ่ะเราจะรู้สึกดีอ่ะลอง แล้วกั้นลมหายใจออกไปแล้วก็ค่อยปล่อยออกมา
ก็จะรู้สึกโล่ง
จนจนสุดเลยยาวสุดเลย มันจะรู้สึกดีขึ้นหรือเมื่อใดก็แล้วแต่วันไหนที่มึงรู้สึกโกรธเลยหรือว่ามึงไปต่อราคากับกะหรี่คนนี้แล้วแบบอีเหี้ยมึงแม่งทำไมวันนี้มันแพงจังวะอีเหี้ยวันศุกร์ทำไมมึงอย่าทำรอบอะไรเงี้ยมึงรู้สึกโกรธ พอมึงรู้สึกโกรธปุ๊บมึงก็ หายใจเข้าลึกๆแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นนะ
ๆใจเย็นนะ
เนี่ยมันจะง่ายมากเลยหลักการง่ายๆในการที่พิสูจน์เลยว่า ศาสนาเนี่ยพิสูจน์ได้จริง ฉะนั้น เรื่องของความเชื่อต่างๆเนี่ยมันมีความสะสมมานานแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอ Good Take Studio เป็นสตูดิโอผีสิง สตูดิโอร้างให้เช่าย่านงามวงศ์วาน ใครที่รู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์ในเรื่องของผีเรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น ที่นี่สตูของเรายินดีจะให้เข้ามาพิสูจน์เพราะว่าเรายังกักเก็บวิญญาณพวกนั้นไว้อยู่ นะครับ
โอเค
ก็ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝาก สตูน้อยๆของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมไข่อ้อมตีนด้วยนะฮะ
ฝากฝาก
ก่อนจะลา ควันตา